ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป หญิงชราผู้ยากไร้คนหนึ่งได้พบกับเสือป่าที่กำลังจะตาย สิ่งที่เธอทำในช่วงเวลานั้น เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล แต่คุณจะไม่เชื่อเลยว่า บทสรุปของเรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุก และไม่อยากหยุดดูจนถึงวินาทีสุดท้าย หญิงชราผู้ยากไร้ช่วยเสือคลอดลูกกลางป่าลึกโดยไม่คาดคิดว่าบทสรุปจะทำทุกคนตะลึง แสงแดดลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาทึบ ลำแสงบางๆกระทบผิวดินเปียกชื้น กลิ่นดินและกลิ่นใบไม้เน่าโชยขึ้นมาแต่จมูก หญิงชรารูปร่างผอมแห้ง ผิวคล้ำกร้านจากแสงแดด ดวงตาเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา เดินอย่างช้าๆพิงไม้เท้าเก่าๆที่เธอแกะเองด้วยมือ เสียงร้องแปลกๆดังแว่วมา แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอหยุดเดิน หูเงี่ยฟัง อีกครั้ง คราวนี้ชัดขึ้น เสียงคำรามต่ำๆสะท้อนก้อง หัวใจของเธอเต้นแรง มันไม่ใช่เสียงมนุษย์ เธอก้าวอย่างระวัง พุ่มไม้ด้านหน้าสั่นไหว เธอแหวกกิ่งไม้ แล้วเห็น เสือตัวใหญ่ ลำตัวเปรอะไปด้วยโคลน นอนดิ้นทุรนทุราย ท้องของมันขยับแรง มันกำลังจะคลอด หญิงชราแทบไม่เชื่อสายตา แต่กลับไม่หนี เธอหายใจเข้าลึก ข่มความกลัว แล้วค่อยๆขยับเข้าใกล้ เสือคำรามเตือน แต่ไม่มีแรงลุกขึ้น มันเหลือบตามามองเธอ ดวงตาคมดุสั่นไหวด้วยความเจ็บปวด มือของหญิงชราสั่น แต่เธอยังคงยื่นออกไป ค่อยๆวางมือบนท้องอันสั่นไหวของมัน ผิวหนังของเสือร้อนระอุ ขนหนานุ่มแต่ชุ่มเหงื่อ เธอใช้มีดเล่มเล็กๆกรีดถุงน้ำคลอด ลูกเสือตัวแรกถลายออกมา ตัวเปียกชื้น ร้องเสียงเบา เธอลูบมันเบาๆ แล้วอีกตัวตามมา อีกตัว เธอลืมความเหนื่อย ลืมความกลัว มีเพียงเสียงหอบหายใจของเสือ กับเสียงหัวใจของเธอเอง แต่แล้ว บางอย่างผิดปกติ ลูกเสือตัวสุดท้าย ไม่ขยับ ดวงตาหญิงชราเบิกกว้าง เธอรีบเขย่าตัวเล็กๆนั้น ถูอกเบาๆ นิ่ง เงียบ หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้น ทันใดนั้นเอง เสียงฟืดฟาดจากด้านหลังดังขึ้น แรงลมเย็นเฉียบวูบผ่านต้นคอเธอ หญิงชราหันขวับ ชายในชุดล่าสัตว์ยืนอยู่ ปืนยาวเล็งตรงมาที่เธอและเสือ ดวงตาของเขาแข็งกร้าว นิ้วแตะไกปืน หญิงชราอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ข้างหลังเธอ แม่เสือคำราม ยืนขึ้นเต็มตัว แม้ยังอ่อนแรง ชายคนนั้นชะงัก ปลายปืนสั่นเล็กน้อย เสียงแตกปริก เหมือนบางอย่างกำลังจะระเบิดจากความเงียบ ขณะนั้นเอง ลูกเสือตัวสุดท้าย ส่งเสียงร้องแผ่วเบา ทุกสายตาหันมามองมัน เสียงร้องนั้น เหมือนปลุกบางอย่างในป่าให้ตื่นขึ้น พุ่มไม้ด้านข้างขยับแรง เสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังใกล้เข้ามา หญิงชราเริ่มถอยหลัง แต่แล้ว ชายคนนั้นยิง เสียงปืนดังก้องป่า เสียงปืนดังก้องป่า นกบินกระพือปีกหนี เสียงสะท้อนแผ่ไปไกล หญิงชราล้มลงกับพื้น หัวใจแทบหยุดเต้น เธอรีบหันไปดู แม่เสือยังยืนอยู่ แต่น้ำตาสีแดงไหลซึมจากบ่าขวา เลือดหยดลงบนใบไม้ แผ่นดินใต้เท้าเริ่มเปียกชื้น ลูกเสือร้องระงม เสียงเล็กๆเหมือนเด็กทารก แม่เสือคำรามตอบ แต่เสียงนั้นแผ่วลง หญิงชรารวบรวมแรงทั้งหมด ยืนขึ้น ยื่นแขนบังลูกเสือไว้ เธอไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรได้ แต่เธอจะไม่ถอย ไม่ตอนนี้ ชายคนนั้นขยับเข้าใกล้ ดวงตาเย็นชา เหมือนไม่ใช่มนุษย์ เขายกปืนอีกครั้ง เล็งที่หัวเสือ ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำดังจากทุกทิศทาง ก้องเหมือนฟ้าร้องใต้ดิน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือลดปืนลงช้าๆ จากเงามืดรอบตัว เงาของเสือตัวอื่นๆปรากฏ ตาเรืองแสง เต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธ พวกมันล้อมเขาไว้ ทีละตัว ทีละก้าว ชายคนนั้นหายใจหอบ มือสั่น เขายิงอีกครั้ง แต่เป้าหมายไม่ใช่เสือ กระสุนพุ่งขึ้นฟ้า เขาหมุนตัวหนี แต่เท้าเขาสะดุดรากไม้ ล้มลงกับพื้น มือคว้าปืน แต่ช้าไป หนึ่งในเสือตัวใหญ่กระโจนเข้าใส่ เสียงคำรามปิดท้ายความเงียบ แล้วทุกอย่างเงียบสนิทอีกครั้ง หญิงชราไม่ขยับ เพียงยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ลูกเสือคลานเข้ามาแนบข้างเธอ หัวมันซบกับข้อเท้าผอมแห้งของหญิงชรา แม่เสือขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาสบกับเธออีกครั้ง ไม่มีคำพูดใด แต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอรู้ทันทีว่า เธอไม่ได้อยู่ในป่า แต่ในใจกลางของบางสิ่งที่เก่าแก่กว่าเวลาเอง ลมหายใจของหญิงชราสั่น เธอกระพริบตาช้าๆ หัวใจเต้นทีแต่มั่นคง เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ลมป่าพัดโชยผ่าน หอบเอากลิ่นเลือด กลิ่นดิน และกลิ่นชีวิต แม่เสือเดินเข้ามาใกล้อีก จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจหนักของมัน อบอุ่น ชื้น เต็มไปด้วยพลังดิบ หัวเสือโน้มลง แต่หน้าผากเธอเบาๆ มือหญิงชราแตะขนของมัน สัมผัสนั้นเหมือนเปลวไฟ ทั้งนุ่มนวล และดุเดือด แล้วเธอได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงของป่า ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงในหัวของเธอเอง เจ้าคือผู้พิทักษ์ เสียงนั้นไม่ใช่ถ้อยคำ แต่เธอเข้าใจ เลือดของข้า ผืนป่า และวิญญาณทั้งหมด ขอเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้า ดวงตาของเธอพร่าเลือน ไม่ใช่จากน้ำตา แต่จากภาพที่หลั่งไหลเข้ามา เธอเห็นภาพในอดีต ภาพของหญิงผู้หนึ่ง ช่วยสัตว์บาดเจ็บ ร่ายคาถาด้วยภาษาโบราณ ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง เห็นไฟลุกไหม้หมู่บ้าน เสียงกรีดร้องของผู้คน และเสือดำตัวใหญ่ที่นำเธอหนี ทุกอย่างวนกลับมา เชื่อมต่อ เหมือนชิ้นส่วนที่ตกหล่นมานาน เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เสือทั้งหมดหายไป เหลือเพียงเธอ ลูกเสือตัวน้อย และความเงียบของป่า แต่บางอย่างเปลี่ยนไป เธอรู้สึกถึงมัน ใต้ผิวหนัง ในเส้นเลือด และในหัวใจที่เต้นอยู่ตอนนี้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่ของเสือ เป็นเสียงของคน หลายคน หญิงชราหันไปช้าๆ ดวงตาจับจ้อง กลุ่มชายหญิงในชุดนักอนุรักษ์ แบกกล้อง ถืออุปกรณ์ หนึ่งในนั้นอุทานเมื่อเห็นเธอ ยาย อยู่คนเดียวที่นี่ได้ยังไง หญิงชราไม่ตอบ เพียงยิ้มบางๆ แววตาของเธอสงบ แต่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ลึกมาก หนึ่งในนักอนุรักษ์เดินไปหยุดตรงจุดที่มีคราบเลือด เขาก้มลง แต่มันเบาๆ เลือดเสือสดใหม่ อีกคนชี้ไปยังรอยเท้าขนาดใหญ่ ที่หายลับไปในป่าลึก มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ หญิงชรายืนนิ่ง เสียงในหัวเธอดังขึ้นอีกครั้ง บทบาทของเจ้าเพิ่งเริ่มต้น ลมหายใจของหญิงชรายังคงราบเรียบ แต่ภายในเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งในโลกเก่ากำลังตื่น นักอนุรักษ์ยังคงยืนงุนงง สบตากันอย่างไม่เข้าใจ บางคนถ่ายภาพ บางคนจดบันทึก แต่ไม่มีใครเข้าใจจริงๆว่าพวกเขากำลังยืนอยู่บนจุดไหนของโลกใบนี้ หญิงชราเดินผ่านพวกเขา ฝ่าใบไม้แห้ง เดินกลับเข้าไปในป่าลึก ไม่มีใครกล้าหยุดเธอ ไม่มีใครแม้แต่จะกล้าถาม พวกเขาเพียงมองเงาเล็กๆที่ค่อยๆหายเข้าไป ในม่านหมอก ในเงาไม้ ในบางสิ่งที่ลึกและเก่ากว่าสิ่งใด ลูกเสือเดินตามหลังเธอ เงียบ แต่มั่นคง เหมือนมันรู้ว่าโลกใหม่ของมันอยู่ที่ไหน ระหว่างทาง เสียงกระซิบของใบไม้ดังแผ่ว เหมือนต้นไม้พูดกันเบาๆ เหมือนลมรู้ชื่อเธอ หญิงชราเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้า แสงอาทิตย์ส่องทะลุลงมาเป็นลำ ราวกับส่องเฉพาะให้เธอเห็น เธอหยุดที่หน้าต้นไม้ใหญ่ ลำต้นบิดเบี้ยวเหมือนมีชีวิต เปลือกไม้เป็นลวดลายที่คล้ายรูปร่างสัตว์โบราณ มือของเธอแตะเปลือกไม้ สัมผัสนั้นเย็น แต่ลึก แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้น จากใต้ผืนดิน จากรากไม้ จากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ใช่ภาษา แต่คือความเข้าใจ เธอกำลังถูกยอมรับ จากสิ่งที่ไม่มีชื่อ ไม่มีรูป แต่อยู่มาตลอด ทันใดนั้น รอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยน เถาวัลย์ค่อยๆขยับ รากไม้เคลื่อนไหวเหมือนหายใจ ใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้น ค่อยๆลอยกลับขึ้นฟ้า ลูกเสือเงยหน้ามอง เหมือนกำลังเห็นบางอย่างที่เธอมองไม่เห็น แล้วเงาหนึ่ง ใหญ่ สูง เต็มไปด้วยแสงเรืองรอง ก้าวออกมาจากต้นไม้ หญิงชราไม่ขยับ เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ แต่เหมือนเป็นทั้งสองอย่างรวมกัน มันพูดโดยไม่ออกเสียง เจ้าผ่านการทดสอบ หญิงชราเพียงพยักหน้า สายตาของเธอเปล่งประกาย เต็มไปด้วยบางอย่างที่เธอเองก็ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน จงรับพลังที่หลับไหล รากไม้เลื้อยขึ้นข้อเท้าเธอ ไต่ผ่านแขน รัดรอบหัวใจ เธอไม่รู้สึกเจ็บ มีเพียงความเย็น และความสงบลึก แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ ลมหายใจสุดท้ายของหญิงชราดังขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะความตาย มันคือการเริ่มต้นใหม่ ดวงตาของหญิงชราหลับลงชั่วขณะ ราวกับกำลังจมดิ่งลงไปในบางสิ่งที่ลึก ลึกเกินกว่าคำอธิบาย ภาพในหัวเธอแล่นผ่านรวดเร็ว เหมือนฝัน เหมือนอดีตที่ถูกลืม เสียงหัวใจเต้นดังในอก แต่ไม่ใช่เพียงหัวใจของเธอ มันคือเสียงหัวใจของป่า ของต้นไม้ ของสัตว์ทุกตัว ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน เหมือนเส้นใยบางๆที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ รากไม้ที่พันรอบตัวเธอเรืองแสง สีทองอ่อน อบอุ่น เหมือนแสงตะวันยามเช้า ร่างของเธอลอยขึ้นเล็กน้อยจากพื้น เสื้อผ้าเก่าๆปลิวไหว มือของเธอแผ่พลังบางอย่างออกมา กลิ่นไม้หอมโบราณตลับอวน ลูกเสือก้าวถอยหลัง มองเธอด้วยความเคารพ ราวกับรู้ว่า แม่ของมันได้กลายเป็นสิ่งที่มากกว่ามนุษย์ ในขณะนั้นเอง เสียงคำรามดังก้องจากทิศเหนือ สั่นสะเทือนถึงรากไม้ นกในป่าบินหนีเป็นฝูง เงาสีดำเคลื่อนผ่านระหว่างต้นไม้ รวดเร็ว เงียบ น่ากลัว สิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา ไม่ใช่เสือ ไม่ใช่มนุษย์ มันคือบางสิ่งที่หลับไหลมานาน และการปลุกพลังของหญิงชรา ได้ปลุกมันขึ้นมาด้วย เธอลืมตาช้าๆ ตอนนี้แววตาไม่ใช่ของหญิงชราผู้ยากไร้อีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยสัญชาตญาณ เสียงกึกก้องใกล้เข้ามา ต้นไม้บางต้นเริ่มสั่นไหว รากไม้ขยับหนี แม้แต่ผืนป่าก็หวาดกลัว หญิงชราก้าวออกจากเงาต้นไม้ แสงที่ห่อหุ้มเธอขยายวงกว้าง เธอยกมือขึ้น ปลายนิ้วเปล่งประกายสีเขียวเข้ม สัมผัสอากาศ เหมือนเรียกบางสิ่ง แล้วแผ่นดินก็สั่นไหว เบาๆก่อน แล้วหนักขึ้น เสียงคำรามโบราณตอบกลับมาจากใต้ผืนป่า เธอรู้ว่า เธอไม่สู้เพียงลำพังอีกต่อไป ป่าได้เลือกเธอ และตอนนี้ มันจะลุกขึ้นพร้อมกับเธอ เพื่อต่อกรกับบางสิ่งที่แม้แต่เงายังไม่กล้าพูดชื่อ พื้นดินสั่นสะเทือนเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจขนาดมหึมากำลังเต้นอยู่ใต้โลก เสียงแตกปริของรากไม้ เสียงแผ่วของใบไม้ไหว กลายเป็นเสียงสวดโบราณของผืนป่า หญิงชรายืนนิ่งอยู่กลางวงแสง ผ้าคลุมเก่าบนร่างของเธอตอนนี้ขยับได้เอง เหมือนถูกลมหายใจของวิญญาณเก่ากระซิบปลุก จากเงาดำที่กำลังใกล้เข้ามา โครงร่างของมันเริ่มชัดเจน สูงใหญ่ งอองุ้ม เต็มไปด้วยขนหนา แต่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ปีศาจ มันคือความโกรธเก่าของป่า ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกจองจำไว้ในความมืด มีดวงตาหลายดวงบนใบหน้าบิดเบี้ยวของมัน แต่ละดวงเต็มไปด้วยความแค้น สะท้อนภาพของไฟ เลือด และเสียงกรีดร้องในอดีต ลูกเสือขดตัวแน่น ฟันของมันขบกันด้วยความกลัว แต่ไม่วิ่งหนี เพราะรู้ว่า ข้างหน้ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ หญิงชรายกมือทั้งสอง เสียงคำรามจากเธอดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของคน ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่คือเสียงของป่าเอง ผืนดินเบื้องหน้าแยกออก รากไม้หนาๆพุ่งขึ้นจากใต้ดิน ฟาดใส่เงาดำนั้น หยุดมันไว้ชั่วครู่ เงาดำนั้นคำรามตอบ เสียงของมันทำให้นกทั้งฝูงร่วงจากฟ้า ดอกไม้หุบกลีบ แม้แต่เงาก็สั่น มันพุ่งเข้าหาเธอ เร็ว รุนแรง เหมือนความตาย แต่มือของหญิงชราก็สะบัดออกทันที แสงสีเขียวสว่างวาบ เหมือนสายฟ้าที่ไร้เสียง พลังนั้นปะทะกับเงาดำ เสียงปะทะก้องไปทั่ว คลื่นกระแทกแผ่กระจาย จนต้นไม้รอบข้างล้มระเนระนาด เงาดำเซถอย แต่ไม่หายไป มันยังคงอยู่ ดวงตาของมันจ้องตรงมาที่เธอ ดวงตาเหล่านั้นมองเห็นลึกกว่าร่างกาย มันมองทะลุไปถึงอดีตของเธอ แล้วมันก็พูด ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่เป็นความรู้สึก เจ้าลูกหลานของผู้ทรยศ หญิงชราหายใจช้า แววตาเธอสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนคำพูดนั้นแต่บางสิ่งที่เธอซ่อนไว้ ความทรงจำผุดขึ้นมาอีก ภาพของหญิงคนหนึ่ง ผู้มีแววตาเหมือนเธอ กำลังยืนต่อหน้าสิ่งเดียวกันนี้ แต่วันนั้น เธอหันหลังหนี แต่วันนี้ เธอจะไม่หนีอีกต่อไป หญิงชราขยับเท้าไปข้างหน้า แต่ละก้าวหนักแน่น เหมือนฝ่าแรงถ่วงจากอดีต เงาดำนั้นแสแยะยิ้ม ถ้ามันจะเรียกว่ารอยยิ้มได้ ริมฝีปากของมันแยกออก เผยให้เห็นเขี้ยวแหลมสีดำหม่น เหมือนทำจากเถ้าถ่านพันปี พวกเจ้าเคยสัญญา เสียงในหัวเธอดังขึ้นอีกครั้ง แต่กลับปิดผนึกข้าไว้ในความมืด ลืมข้า ลืมตนเอง ลืมป่า หญิงชราหลับตา มือแตะอก รู้สึกถึงจังหวะเต้น ของหัวใจ ของรากไม้ ของเธอ ข้าไม่ได้ลืม เธอพูดชัดเจน แม้เสียงจะเบา แต่ก้องไปรอบป่า เงาดำคำรามอีกครั้ง ดินแตกระแหงใต้เท้ามัน ต้นไม้เริ่มไม่ช้าๆ เหมือนความโกรธมันเผาทุกสิ่ง เธอกางมือออก ลำแสงจากร่างเธอกระจายออกเป็นรูปวงกลม คล้ายตราสัญลักษณ์โบราณ สลักไว้ในอากาศ เสียงเหมือนระฆังโบราณดังขึ้น ไม่รู้มาจากที่ใด แต่มันทำให้เงาดำชะงัก จากใต้ผิวดิน สัตว์เล็กสัตว์น้อยโผล่ออกมา นกที่ร่วงก่อนหน้าเริ่มฟื้น แม้แต่ต้นไม้ที่ไหม้ก็ผลิใบใหม่ท่ามกลางเถ้าถ่าน เธอไม่ได้สู้เพียงลำพัง ผืนป่าลุกขึ้นตอบรับเธอ สรรพชีวิตกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง ทุกเสียงทุกแรงทุกลมหายใจกำลังไหลรวมเข้ามาในตัวเธอ หญิงชราทอดสายตามองเงาดำนั้นอีกครั้ง มันยังคงยืนอยู่ แข็งแรง แต่ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ มันเริ่มรู้สึก เจ้าไม่เหมือนคนก่อน เสียงของมันสั่น เจ้าคือสะพาน เธอพยักหน้า เงยหน้าขึ้นมองฟ้า เมฆดำที่เคยปกคลุมเริ่มแยกตัว แสงจากดวงอาทิตย์ส่องผ่าน กระทบหน้าของเธอ เผยให้เห็นหยดน้ำตาเม็ดหนึ่ง ที่กลิ้งลงจากหางตา ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความเศร้า แต่มันคือการยอมรับ ข้าจะไม่ปิดผนึกเจ้า เธอกล่าวช้าๆ แต่เจ้าต้องฟังเสียงป่าอีกครั้ง เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีก แต่ครั้งนี้ ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเปลวไฟ ไม่มีความโกรธ เพียงความเงียบ และความเก่าแก่ ที่ลึกกว่ายุคสมัยใดในโลกใบนี้ เงาดำหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ระยะห่างเพียงไม่กี่ฝ่ามือ ดวงตาหลายคู่ของมันกระพริบช้า ราวกับลังเล กลิ่นของเถ้าถ่านยังคงตลบ แต่ในนั้นเริ่มปะปนด้วยกลิ่นดินชื้น กลิ่นไอของชีวิต ไม่ใช่เพียงความตาย หญิงชรายืนอยู่ในความนิ่ง ไม่หลบ ไม่หวาดหวั่น แม้ความเย็นยะเยือกจะแทรกเข้ามาจนถึงกระดูก ลมหายใจของเธอเป็นไอขาว แต่แววตายังคงมั่นคง เงาดำค่อยๆโน้มตัวลง ร่างกายบิดงอเหมือนจะพับหายเข้าไปในตัวเอง แล้วเสียงแตกดัง เหมือนเปลือกบางอย่างกำลังร้าว จากรอยแยกที่กลางอกของมัน แสงจางๆค่อยๆเล็ดลอดออกมา หญิงชราขยับเข้าไปใกล้ ยื่นมือช้าๆ ปลายนิ้วแตะขอบรอยร้าวนั้น สัมผัสแรกคือความหนาว หนาวจนเหมือนเวลาหยุดหมุน แต่ต่อมา คือความอบอุ่น บางเบา เหมือนแสงแดดแรกของฤดูใบไม้ผลิ เงาดำหลับตาทั้งหมดของมัน ร่างกายเริ่มเปลี่ยน สีดำค่อยๆจางลง กลายเป็นสีเทาอ่อน แล้วโปร่งใส จนแทบมองไม่เห็น แสงภายในมันเริ่มขยายออก ล้อมรอบทั้งตัวหญิงชราและลูกเสือที่ยืนอยู่ไม่ไกล เป็นแสงที่ไม่บาดตา แต่ชัดเจน เสียงของเงาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เหมือนมนุษย์ เหมือนสัตว์ เหมือนป่าเองกำลังพูดผ่านมัน เจ้าได้คืนสมดุลให้แก่ข้า ข้าไม่ใช่ศัตรู ข้าคือเงาของป่า หญิงชราพยักหน้า น้ำตาอีกหยดไหลลงจากแก้ม ไม่ใช่จากความเจ็บ แต่เพราะเธอเข้าใจ ไม่มีแสงใดสว่างได้ หากไม่เคยรู้จักความมืด ทันใดนั้น เสียงสายลมพัดแรงจากทุกทิศทาง ใบไม้หมุนวนขึ้นฟ้า เงาดำสลายกลายเป็นกลุ่มควันสีเงิน ลอยขึ้น แทรกผ่านเรือนยอดไม้ สู่ท้องฟ้า เธอยืนอยู่ตามลำพังอีกครั้ง แต่ไม่รู้สึกเดียวดาย ลูกเสือเดินเข้ามาซบข้างขา เงยหน้ามองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความสงบ ป่าทั้งผืนกลับมานิ่ง แต่ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ มันมีผู้พิทักษ์ใหม่ ผู้ที่ไม่ใช่แค่คน แต่คือส่วนหนึ่งของมันตลอดไป หญิงชรายืนนิ่ง ปล่อยให้ลมหายใจของป่าไหลผ่านร่าง สายลมพัดเอาเส้นผมสีขาวของเธอปลิวไหว เหมือนกำลังลูบไล้ด้วยมือของบางสิ่งที่มองไม่เห็น แสงอาทิตย์ที่ส่องลอดใบไม้ ไม่ใช่แค่ความสว่างอีกต่อไป แต่คือสัญลักษณ์ ของการเริ่มต้น พื้นป่ากลับสู่ความเงียบ ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความสงบหลังพายุ ความสงบที่รู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล หญิงชราก้มลง ลูบหัวลูกเสือเบาๆ ดวงตาเล็กๆคู่นั้นหลับลงชั่วขณะ มันไว้ใจเธออย่างเต็มหัวใจ แล้วเธอก็หันหลังกลับ เดินต่อเข้าไปในความลึกของป่า ไม่มีเส้นทาง ไม่มีเสียงนำทาง มีเพียงเสียงของหัวใจ ที่เต้นไปพร้อมกับแผ่นดิน ทุกย่างก้าวของเธอ ดินใต้เท้าก็สั่นรับ ต้นไม้ค้อมกิ่ง สัตว์น้อยใหญ่หยุดมอง ไม่มีใครหลบ ไม่มีใครกลัว เพราะพวกมันจำเธอได้ แม้จะเป็นชาติภพใหม่ แม้ร่างจะเปลี่ยน แต่ดวงจิตนั้นเดิม หญิงชราหายลับไปในม่านเงาไม้ เหมือนเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้น เหมือนเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือเงาสะท้อนจากอดีตไกลโพ้น แต่สิ่งหนึ่งยังคงอยู่ รอยเท้าเล็กๆของลูกเสือ ยังคงชัดเจนบนดินชื้น ข้างรอยเท้าใหญ่ของผู้พิทักษ์ และเมื่อสายลมสุดท้ายพัดผ่าน เสียงหนึ่งแว่วมาเบาๆ จากกิ่งไม้ที่สั่นไหว ผู้ที่ฟังเสียงป่า ย่อมกลายเป็นป่าทั้งผืนเอง เสียงของลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้สูงใหญ่ และรอยเท้าของหญิงชรากับลูกเสือเริ่มจางหาย เหมือนทั้งสองไม่เคยมีตัวตน ในผืนป่าที่กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ป่าไม่ได้ลืม มันยังคงจดจำเธอ จดจำการต่อสู้ของเธอ และการคืนสมดุลที่เธอได้ทำ การปรากฏตัวของหญิงชราไม่ใช่แค่การทดสอบป่า แต่เป็นการฟื้นฟูสิ่งที่เคยหลงลืมไปในเงามืดของเวลา ในช่วงเวลาหนึ่ง หญิงชราจะยังคงมีชีวิตอยู่ ในทุกต้นไม้ ในทุกรากไม้ ในทุกเสียงที่เกิดขึ้นในป่า เมื่อคืนหนาวกลับมา และลมหายใจของผืนป่าค่อยๆเปลี่ยน ทุกสิ่งที่เธอได้กระทำยังคงอยู่ อยู่ในทุกๆความสงบที่ป่าได้พัดพาไป ลูกเสือเล็กๆที่เดินเคียงข้างเธอ กลับมาหยุดที่จุดเดียวกัน ที่เริ่มต้น มันยกหัวขึ้นมองไปยังท้องฟ้า เหมือนกำลังรอคอยคำตอบจากบางสิ่งที่มันไม่สามารถเห็นได้ เมื่อเวลาผ่านไป มันค่อยๆก้าวออกไปข้างหน้า เดินไปตามรอยที่แม่เสือเคยทิ้งไว้ เดินไปตามรอยที่ผู้พิทักษ์ได้สร้าง เงาของหญิงชรายังคงปรากฏอยู่ในป่า ราวกับเธอยังเดินเคียงข้างมัน ไม่ว่าเวลาและการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างไร สิ่งนั้นจะยังคงอยู่ ในหัวใจของทุกชีวิต และในความเงียบสงบที่แท้จริงของป่า ทุกต้นไม้ ทุกดอกไม้ ทุกเสียงลม มันคือคำตอบที่ถูกทิ้งไว้ และมันจะอยู่ตลอดไป จนกว่าจะถึงวันที่ป่าจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายปี ป่าลึกแห่งนั้นยังคงเป็นที่ซ่อนเร้นของความลึกลับ แต่ในท่ามกลางความเงียบสงบ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป ลูกเสือที่เคยเดินเคียงข้างหญิงชรา ตอนนี้เติบโตขึ้นเป็นเสือที่แข็งแกร่ง มันยังคงเดินไปตามทางของมัน แต่ทุกย่างก้าวยังคงสะท้อนเสียงของผู้พิทักษ์ ที่ได้ฝากไว้ในหัวใจของป่า ในยามเช้า แสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านยอดไม้ ค่อยๆส่องถึงรากไม้ที่เปล่งประกาย เหมือนมีบางสิ่งที่ยังคงมีชีวิตอยู่ แม้แต่ในความมืด และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เหมือนเสียงของหญิงชราแว่วมา เธอยังคงอยู่ในทุกๆคำลม ในทุกๆขยับของใบไม้ ในทุกๆหัวใจของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า ในป่านี้ ไม่มีสิ่งใดที่สูญหาย ทุกสิ่งจะกลับคืน และทุกการกระทำจะถูกจดจำไว้ตลอดไป หญิงชราไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของป่า ของการเดินทาง ของความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และทุกครั้งที่ใครเดินเข้าไปในป่า จะสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่มากกว่าแค่ต้นไม้และสัตว์ มันคือจิตวิญญาณที่อยู่ภายใน จิตวิญญาณที่เคยได้ช่วยกันรักษา และตอนนี้ มันยังคงเติบโตอยู่ ในทุกๆก้าวของชีวิต ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ป่าก็จะยังคงเป็นที่หลบซ่อนของความลึกลับ และผู้ที่มีหัวใจเชื่อมต่อกับมัน จะยังคงได้ยินเสียงคำแนะนำจากอดีต จากผู้พิทักษ์ที่ไม่มีวันจากไป แล้วเรื่องราวของหญิงชรา จะกลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานไปในทุกๆหู ในทุกๆรุ่น และในทุกๆหัวใจที่ฟัง